โอ้ย <laughs> มือถอยเว้ย โอ้ยโอ้ย คุณก็สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็อยู่กับผมลูกชาวนาซอกราวนะครับเนาะ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกแปดนะครับเนาะวันนี้ก็ส่งท้ายปีเก่า เดี๋ยวก็ต้อนรับปีใหม่ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการมา สูบสระนะครับสูบปลานะครับมาจับปลากันพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศการจับปลานะครับเนาะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเช็คน้ำแล้วหนึ่งกันเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวอีกสักพักก็จะแห้งแล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยวเรามาจับปลากัน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า วันนี้ เราจะมีปลาต้มแล้วจะมีปลาไหลกันไหมครับพี่น้อง แต่ช็อตเด็ดวันนี้เราจะมาหาปลาไหลกันพี่น้องเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศการจับปลาแล้วก็แทงปลาไหลกันพี่น้องโอเคมาเดี๋ยวเราให้มันแห้งแป๊บหนึ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาชมกัน พี่น้องเดี๋ยวเก็บหอยจุ๊บก่อน หอยจุ๊บนะ หอยจุ๊บพี่น้อง นี่ครับผม งาน หน้าไตร เป็นบ้าน หมอสุดยอด นู่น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 เกือบแห้งแล้วพี่น้องเดี๋ยวได้จับกันแล้ว อ้าวไอ้นี่มาทำไมวะ เฮ้ย ลงมาช่วยจับปลาด้วย ไอ้ชม น้องเป็นปลาไหมนี่นี่มันแอบอยู่พี่น้องปลาหมอ นี่ ไอ้ทั้งปลาด้วยทั้งหอยเลยพี่น้องเอ้ยนี่เห็นไหม เอ๊ะตัวนี้ตัวใหญ่สุด <laughs> เลยคือตัวใหญ่มาจับมันโอ้ยพี่น้องได้แล้วได้แล้วอะ พี่ไม้เผาเลยตัวเนี้ย น้ำลายจะแห้งเนี่ยเอ้ยลงมา อยู่บนทำไม เร็ว แล้วเมื่อไหร่จะลงวะเนี่ย มีคนจับปลาที่ไหน เร็ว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  เร็ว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  ลงมาลงมา เร็ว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  แหวนเบื่อเฮ้ยสาดแล้วโอ้ยลงน้ำแล้ว นู่นนู่นนู่นพี่น้องโอ้ ตะเพียนตะเพียนเฮ้ย ลงมาลงมา ไม่กล้าลงอีก เอ้ยยอมลงเลยเว้ย เอาเอาเออเราไม่ต้องจับปลาพี่น้องเรามาถ่ายคลิปอย่างเดียว ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง เร็วไปหาจับปลายังมาเล่นกระตานู่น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 อุ้ยอุ้ย ปลาช่อนปลาช่อนโอ้นี่นี่พี่ก้อนนี่นี่ เอ็งจับมาแล้ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ด่าช่างเขาแต่งานให้จับนู่นนู่นพี่ข้างหลังข้างหลังพี่ละ ข้างหลังเองตรงนั้น เออตรงนั้นแหละ ไปไหนแล้ววะ ได้แล้ววะ นู่นไป เองไปเลยไปไปช่วยจับพี่ก่อน เอาไอ้ชูไปเหรอ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โห สุดยอดสุดยอดนับตังค์ไหนโชว์หน่อย ปลาอะไรอ่ะ ปลาขาวปลาขาวเอาไปใส่ตรงใส่นู้น เอาเองมาด้วยเหรอมา น้องทั้งหมาทั้งคนเลยครับเอ้าพี่กรณ์เอามาโชว์หน่อยเร็ว นี่พี่กรณ์ไหนปลาอะไร ปลาขาวเออใส่ตะกร้าใส่ตะกร้า นู่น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 พี่ไม้ไล่จับพี่ไม้ไล่จับเออ <laughs> พี่น้อง ไปช่วยจับปลากันก่อน เดี๋ยวพี่น้องมาลุ้นกันนะครับเนาะตอนท้ายท้ายสุดว่าเราจะได้ปลา พอได้ต้มไหมพี่น้อง ไหนพี่ไม้ไหนเอามาโชว์หน่อย เอ็งจับปลาดิไม่วิ่งมั่วเหรอเดี๋ยวเจอปลาดุกเลย เอาเอาเอา เออนั่นแหละนั่นแหละเออ เออ <laughs> ใส่เลยเออพี่น้องธรรมดาที่ไหน เอ็งหาปลาดิไหนปลาช่อนใหญ่ไม่เห็นมีวะ อยู่ในนี้ใช่ไหม อ๋อตัวใหญ่ยังไม่ได้เดี๋ยวรอตัวใหญ่ก่อนเกือบแห้งแล้วเกือบแห้งแล้ว ไอตัวนี้ก็จะมาจับปลากับเขาด้วยนะ ก่อนก่อนก่อนตั้งตั้งอ๋อไม่เห็นนี่ ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเจ็บ <laughs> ไอตัวนึงอยู่ไหนวะเป็นไรโดนโดนจิ้มแล้ว มันโดนจิ้มแล้วพี่น้อง โดน อันนี้อีกตัวนึงมันทำหลุดตรงนั้นแหละ อืมสนุกเขาเลยพี่น้อง สุดยอดเลย เอ็งออกก่อนเดี๋ยวค่อยสูบน้ำเกือบแห้งแล้วเกือบแห้งแล้ว พี่น้อง ยายยายชี้หน้าแล้ว <laughs> ยายยายชี้หน้าแล้วพี่น้อง เฮ้ยนับตังค์นี่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ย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  เออ นั่นแหละจับใส่ตะกร้า พี่น้องเราไม่ต้องจับแล้วครับเราลุ้นอย่างเดียว สุดยอดมาก
ลองกับยายไหม กวาดกูตั้งเลย ลองไหม
เออ อะไรวะเนี่ย พี่น้องไม้เรียว พี่น้องไม้เรียว ไม้เรียวพี่น้องไม้เรียวขึ้นฝั่งแล้วโอ้ย โอ้ยบานี่ ตัง ตังเอ้ยตัง ยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปทำไมวะ เดี๋ยวเขาเสร็จก่อนค่อยไปค่อยไปพร้อมกัน โอเคพี่น้องไม้เรียวนะครับไล่อ๋อนี่ลิงตึกจะกำบาลว่ายังหยับ นอ
ตกใจหมด
คนอยากเล่นคนอยากเล่นนอโอ้ยทำบาปแท้ดูพี่น้องเลย ไม่ได้จับปลาแล้วไปนั่งรอแล้ว จับยังไม่หายมันเลยไล่อาบน้ำแล้วโอ้โหพี่น้องนี่ครับ ยายไล่แล้ว ไม่เลียว โอเค ก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาถอย ถอยพี่ใหญ่อยู่พี่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น โอ้ยนี่นี่นี่ ได้แล้ว เอาเอา เฮ้ยนี่ตัวใหญ่อยู่นี่ป่ะโดนขาเมื่อกี้นะเนี่ย เนี่ยเนี่ย ไหนได้แล้ว เนี่ยตัวใหญ่ โชว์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  ไหนได้แล้วโอ้โห เอาโชว์หน่อย
จับปลานี่จับปลาจับนี้
เอาละ เออ โอ้ย <laughs> กูถอยเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไม่มันเลยใส่คู่ซะแล้วโอ้ยได้แล้วได้เอาโชว์หน่อยไหนตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องนี่ครับอันนี้มันใหญ่สุดโอ้ยนี่ครับใหญ่สุดใหญ่สุด เออ เอาพี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้ลุ้นอยู่พี่น้องมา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  พี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่นี่นี่พี่ไม้เจอแล้ว เอาไปไหนวะ เฮ้ย อยู่นั่นแหละเมื่อกี้พี่ไม้ ว่ามันมองไม่เห็นหน้าเองว่ะต้องถอยกันไกลหน่อย เฮ้ยนี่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  เฮ้ยนี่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  มาลุ้นกันใครจะได้เอาไปนู่นพี่ไม้ เฮ้ยอยากกวนมาโดนตั้งงานนะเว้ย ตัวเล็กตัวใหญ่อยู่กับพี่ไม้ตรงนี้ ตาสุดทิศตาสุดทิศ มันเลยครับงานนี้ไปเราไปช่วยเขาหน่อยเร็วไปช่วยจับปลาหน่อย <laughs> จะโดนคนถ่ายเนี่ยพี่น้อง <laughs> น้ำมันเหลือนิดเดียว เออเออเออ โอ้ยก็อยากเข้าช็อตกับเขาหน่อย โอ้ยพี่น้องมีคนอยากเข้าเฟรมด้วย เฮ้ยพี่ไม้เจอแล้วพี่ไม้เจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนู่นนู่นนู่น เราโน่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นู่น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  โอ้ยเฮ้ย เจอน้ำลึกแล้วแหละ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนไม้หาก่อนตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวใหญ่สุดเลยตัวนี้ มา ลุ้นกัน เร็ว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 เอาช่วยกันดิเอาให้ได้เอ็งไปช่วยหน่อยเร็วไป ช่วยจับปลาก่อนเร็ว เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวจะไปช่วยจับเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน <laughs> เดี๋ยวแต่งงานตั้งกล้องก่อนไปน้อง เอาไปไหมจับ เอ้ยเอา ไอ้มันเก่งจังวะไอ้ตัวนี้มันเก่งจังวะ นี่ เอาโชว์เลยเลย นี่พี่น้องสุดยอด อ่ะลาเลยเดี๋ยวมาสู่ผลงานกันพี่น้องกว่าจะได้ไอ้คนถ่ายเหนื่อยเลยพี่น้องเลย เฮ้ยนี่ พี่น้อง โอ้ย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  พี่น้องปูดา น้องนี่ครับตัวใหญ่มากเลยพี่น้องครับโอ้ กระดาม พี่น้องภาษาเขมรเขาเอิ้นกระดามนะครับ กระดาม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 เดี๋ยวล้างก่อน ที่เหยียบปลา นี่พี่น้อง สุดยอด มาพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูปลาช่อน เออมันจะได้มันจะได้ ล้างตรงนี้แหละมันจะได้ไม่นี่ ปลาปลาหมาหลุดปลาหมอหลุดโอ้ยปลาบืนพี่น้อง
เอ้ยปลาหมอวิ่งปลาหมอวิ่ง
ใครใส่เนี่ย
โอ้ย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 
แค่นี้นะ
เออเนี่ยแหละปลา เอาไปตรงนู้นไปตรงล้มแล้วไอ้นุ่นมายกไปตรงนู้นมันถ่ายไม่เห็นตัวปลาเลยว่ะ
เห็นแต่แดด
โอ้เห็นแต่เดด
ยังแดดอีก
โหพี่น้องดูสิผลงานเรามีปลาคอ
ชอบน้ำตัวอย่างนี้
ปลาคอใหญ่
มีพี่
สองตัวพี่น้องเอ้ยนี่ครับโอเคพอได้กินอยู่
ตัวใหญ่เขาน่าจะไว้กินกันเองหรอวะมันน้อยเดียว
นั่นกินขายไปไม่หมดไปไม่ต้องการ
เออไม่เป็นไรเอานะเอาปลาหมอกับปลา
อันนี้ก็ปลาช่อนนะครับเนาะกับปลาหมอปนกันยังไม่ได้คัดอันนี้ก็จะมีปลาหมอแต่ตัวเล็กก็จะอยู่ในนี้พี่น้องนี่เยอะอยู่อ่าพอได้พอได้
ปลาช่อนนะ แม่ฉัน
ลบลบเดี๋ยวทำให้
โอเคพี่น้องก็ประมาณนี้นะครับเนาะ โอเคก็
เออ
คลิปนี้ก็
อ๋อมันอยู่ในอันนี้นี่หว่า
นี่ครับผลงานของเราปลาหมอเยอะอยู่เออนี่เปิดมาให้ดูหน่อย
โอ้นี่เยอะเลยดิ
นี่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 พี่น้อง
เออปลาหมอรอบนี้ใหญ่
ปลาหมออยู่ในนี้เยอะอยู่ นี่สุดยอดนะพอได้ต้มของเราวันนี้เราได้ปลาหมอย่างแน่นอนแล้วก็ ปลาคอต้มนะครับเนาะโอเคพี่น้องก็
เอาถุงมาจับให้พี่ยุ้ยดิ
อี พี นี้คลิปนี้ขอลาแล้วครับจุงกะสวัสดีครับพี่น้องไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าพี่น้อง
จับขาย
บ๊ายบาย